เสียงฟ้าร้องโอ้ยมาร้อนๆอ่ะ ชาชา
อืม
หอมหอมหอมพริกคล้ายๆเหมือนพริกมันอยากกินปลานะกินแต่ใบสะเดานะ อ่ะเขามีน้ำจิ้มมาเป็นแบบ ซีฟู้ดเนาะซีฟู้ดแบบ เพื่อนครับ เราจะพาคุณหมอกับเจ๊อ๊อด
เดี๋ยว
มาร้านนี้ฮะ
มาเอ๊ะ
ครัวเด่น
มาเด่น
บรรยากาศดีร้านอยู่ริมน้ำ
บรรยากาศดีๆ
อ๋อจำได้แล้ว
เรามาเป็นครั้งที่สองนะ ครูตั๊กบอกจำได้แล้ว
จำได้แล้ว
ใช่
อ่ะ
จนมาถึงแล้วเพิ่งจะจำจำได้
อาหารก็อร่อย
ใช่ฮะอาหารปลาแม่น้ำคุณดูสิ นู่นน้ำ
คุณมาถึงแล้ว
เราเห็นน้ำเลยเห็นไหม น้ำเยอะมาก ใช่ถึงแล้วครัวเด่นครัวเด่น หาที่จอด ข้ามฝั่งดูแม่น้ำเลยน้ำเยอะมาก
แม่น้ำ
มีขนมขายด้วยนะ
ใช่ จอดนี่เลยเนาะ
มันจอดให้คุณหมอ
ถึงแล้วครับ ไป เดี๋ยวลงไป คุณ <laughs> ก็ขึ้นก็ขึ้นแถวโรงเรียนผมไงวัดอรุณไง แล้วก็นั่งเรือไปในซอย
อ๋อนี่มันคลองเดียวกันเหรอ
แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ครัวเด่นฮะเพื่อนๆครับ มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
ระหว่างทางได้สรีมา
อ่า <laughs> ขอบพระคุณครับ ถ้าคุณหมอร้อนก็ข้างในก็ได้แต่ถ้าตรงเนี้ย เขามีพัดลมให้แล้วก็ได้ชม
ตรงนี้ดีกว่าไหมครับบรรยากาศ
แม่น้ำ ชอบไหมฮะ อ่า วิวสวยงาม ได้ชม แม่น้ำเจ้าพระยา ร้านเขาจะทำพวกปลาแม่น้ำรสชาติดีมากฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีขนมไทยๆเขาทำอะไร
ขนมไทยๆมารอแล้วครับอาจารย์
ใช่ใช่
<laughs> ไปจองมาก่อนเดี๋ยวหมด
เราจะ
มานครศรีอยุธยา
ใช่ครับใช่ครับ อ่าอาจารย์ทานก่อนนะครับ
อันนี้แจกฟรีใช่ไหม
อ๋อ
น้องก็หันมายิ้ม
เอาเลยค่ะ เราเริ่ม
เราเรา
สั่งเลยครับ
เมนูแรก
อาจารย์ต้อยอยาก ผมอยากจะดูว่าอาจารย์ต้อยจะชอบทานอะไร
อ่าอาจารย์ต้อยลองเลือกดู
อันนี้คืออะไร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทอดมัน ค่อยไข่ปลาช่อนเผาไอ้สะเดาอร่อยนะอ๋ออ๋อได้เลยค่ะ
อ่าผมมีในใจแล้วสองอย่าง
อ๋ออันนี้เนาะ
อ่าคุณตั๊กอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกให้เขาสั่งเอง
อันนี้สนใจ
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยสั่งอะไรก็ได้อร่อยทุกอย่างฮะ
ครับ
<laughs> พาพาแขกมาบอกให้สั่งเอง
ปลาเผา ปลาอะไรนะคะสะเดาใช่ไหม
ครับ
ปลาช่อนเผาสะเดาน้ำปลาหวาน
โอ้ยสุดยอดสะเดาเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
อันนี้เอาไหม
ปลาตะเพียนทอดไร้ก้าง
ปลาตะเพียนไร้ก้างทอดกระเทียม
นะใจเดียวกับครูตั๊กเขาพูดเขาพูดมาในรถ
ครับ อ๋อใจตรงกัน
ได้ตรงกันเห็นไหม
ขอปลากดทอดราดพริกด้วยนะครับ
อ่า
อ่า
ใช่
ต้มย
แล้วแล้วแล้วหนูโดโด้ทานอะไรได้บ้างครับ
โดโดเดี๋ยวโดโดอยากทานอะไร
ทอดมันปลากายครับ
ทอดมันปลากราย
โดเอาข้าวผัดไหม
ข้าวผัด
ข้าวผัดกะเพรา
กามกุ้ง
อ่ะสั่งของโดโดก่อนทำให้คนนี้ก่อน
อ่าสั่งของโดโด้ก่อน
เอาอะไรครับ
กะเพรา เอาข้าวลงไปคลุกในกระทะเลยนะแล้วไข่ดาว เออนี่แหละของคนนี้เขา
อืมครับ นี่นี่นี่กุ้งกุ้งนะ
อืม
อืมอืม ขอกุ้งทอดเกลือนะ
ครับผม
อาจารย์มื้อนี้ผมขออนุญาตนะครับ
โอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ผมเป็นคนพามา
ครับผมขออนุญาตครับขออนุญาตผมขออนุญาตจะมาเลี้ยงหลาน
ำวันนี้วันนี้
เลี้ยงหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานมาขออนุญาตเลี้ยงหลานครับ
วันนี้ขออนุญาตแล้ว
โอ้โห
คนเลย
ครับ อ่า
มีปลาสายยูคือปลาอะไรคะ
ครับ
สย
วันูนี้วันนี้เห็นน้องบอกไม่มีใช่ไหม
เพิ่งจะได้เมื่อกี้ครับ
โอ้โหนั้น
อ่ะโอเคเอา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 
โชคดีได้ทาน
นั้นนั้นนั้นทอด
เอา
ก่อนหน้านี้สองโต๊ะไม่ได้ทานเนี่ย
น้ำปลาเลย อ่าปลาสายยูทอดน้ำปลา
อ่า ตอนตอนโทรมาน้องผู้หญิงบอกว่าไม่มีปลาใสอยู่
เพิ่งจะมาส่งสองตัว
งั้นแสดงว่าสดสดใหม่ๆเขาเขามาเพื่อเรา
สายยูดีครับ สายยูชูชีได้สายยูทอดน้ำปลาได้อะไรพวกนี้ครับ
อ่า อ่า
อ่าเจออส
ดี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 
มา
เอาเป็นชูชีไหมครับปลาสายยู
เป็นชูชีก็ดีครับ
นั่งข้าง นั่งข้างอาจารย์ต้อยเลย อันนี้ก็ถือว่า
อ่ะเดี๋ยวจะได้ส่ง
happy birthday เจออสอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ
อ่า
อะไรคะ พี่ดาว
เมื่อ
อ่าแล้วก็สั่งด้วย
อ่ะ
เมื่อคืนเนื่องจากไม่ได้เป่าเทียนไปนอนซะก่อนใช่ไหม
กระโดดน้ำนะเนี่ย อ่าเมื่อกี้สั่งไป อะไรก็ได้ ไม่มี ไม่มีใช่ไหมบอกไปแล้ว
อ่า
เปิดเปิดดูเล่นๆเผื่อเผื่อจะปิ๊งเผื่อจะปิ๊ง
แล้วอะไรอีกอ่ะน้ำต้มยังไม่ใช่
เดี๋ยวเท่านี้ก็พอ
อาจารย์
อ่ะเอาประมาณนี้ก่อนฮะ
ต้มยำ
อาจารย์เราทานเบียร์กันดีไหมครับ
ประมาณนี้ก่อนไหมครับ
ต้มต้มเราไม่มีเหรอคะ
ขอต้มยำ
คุณหมอกล้าผมก็กล้า
ต้มยำแนะนำเป็น
โอเคครับผม
อ่าปลาคังปลาขาวปลากดปลากระพงครับปลาหมาไม่มีไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วปลาหมา
อ๋
ช่วงนี้น้ำมัน
ปลาสายยูอ่ะที่เนี้ย
อ ปลาสายยู
อยุธยาเขาเรียกปลาสายยู
เมื่อกี้เป็นชูชี
อายุ ชูชีแล้วครับ
เอ๊ะเรามีน้ำน้ำหรือยัง
ยังครับยัง ต้มยำก็มีปลากดปลาขาวปลาคังปลากระพงมีสี่ปลา
นี่ต้มยำอร่อยฮะที่นี่ต้มเลือกปลา
อ่าต้มยำ
ปลาอะไรดีอ่ะ กระพงมะ
ปลากระพง
กระพงก็ดีครับ
เอาปลาแม่น้ำแล้วแต่เจ
เอาปลาแม่น้ำเลยปลาแม่น้ำ
แต่ว่ากระพงเนื้อมันก็จะหยาบไม่เหมือนปลาม้าปลาม้าเนื้อจะขาวละเอียดสวย
ออสชอบ เออเจออสเคยทานไหมเนี่ย
ต้มยำต้มยำปลาม้านะอ่
ไม่มีแล้วพูดทำไม
แนะนำเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
า
ต้มยำปลาม้าต้มยำปลาม้า
ต้มยำปลาม้าแล้วก็
ไม่มีไม่มีปลาม้า
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ไอของที่แนะนำมาแต่ไม่มีนะคะ
เปรียบเทียบกันครับเปรียบเทียบ
นั้นเป็นไฮเนเก้นทานสองคน
ไฮเก้นมี
ไม่รู้ต้มยำอะไรแต่ต้มยำกุ้ง
ครับ มีแน่นอนปลาไฮเนี่ย
กุ้งก็มีครับพี่ได้ครับเอาน้ำใส
กุ้งก็ได้
ปลาไฮปลา
น้ำข้นครับ
น้ำใส
ไฮ
โอเคครับพี่ได้
กุ้งดีกว่า
อ่า
ง่ายกว่า
โดโด้ทานกุ้งไหมครับ
ทานครับทานทาน
นั้น เป็นกุ้งกุ้งเผาให้เขาดีกว่านะ
ไม่เอา
อ่า
อ่า แต่เขาสั่งของเขาละเดี๋ยวเขาก็
ทาน
ทานข้าวกะเพรา
ไม่เอา
อ่าเดี๋ยวมาดู
กุ้งกระเทียมก็ทาน
ทานครับทาน
นั้นเป็นกุ้งกระเทียมแล้วกันนะ
ได้ได้
น้ำเกลือแล้วไม่เอา
ครับผม เอ้ผมสั่งกุ้งกระเทียมไม่อยากครับ
เรียบร้อยกุ้งทอดเกลือครับเรียบร้อยสั่ง
เหมือนกันฮะไม่เป็นไรเอาเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
อ่าโอเคโอเคโอเค ไม่ไม่เผ็ดนะฮะ
ไม่เผ็ด โอเคครับเดี๋ยวมาดูกับข้าวอร่อยอร่อยกับข้าวสวยๆกันครับ
เราอะไรดีคะ
ชม
อ่า
แม่น้ำ
ใส่ไส้
อืม
ลองลองดู
โอ้มาเลย
มาแล้วคุณตั๊ก
อันนี้เป็นเศรษฐีใหม่ดึงได้เลยใช่ไหม
โอ้ต้องห้าใบชนะ
<laughs>
ใช่
ใบเท่าไหร่ห้าใบ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเพิ่งมาจากวัดหลวงพ่อรวย
เกินร้อยไม่ซื้อ เอาเอาอัน
ถ้าถ้ามีห้าห้าหนึ่งหยิบให้หน่อยนะครับ อ่านั้น นั้นต้องมีพวกเลขปิด
ไหนคุณคุณหมอบอกว่า
โอ้ขอบตรงไหนอ่ะ
คุณหมอบอกว่า
เราไปสี่แปดก็สวย
หมายหมาย หมายหมายถึงคุณหมอก็สองใบแล้วก็
รางวัลที่หนึ่งจะไปทำไม
ให้โดโด้ถือไว้สองใบ
ไปตรงนั้นก็ได้ ไปไหนไปไหนไป
ไหนกูตั๊กดูดิ
โอเค
ให้โดโด้ถือให้ดูดิ
นี่ดูนะสัญลักษณ์นะ
อืม
หลักฐานนะ
หลักฐานเดี๋ยวจะรวยด้วยกัน
หลักฐาน
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วต้องหลักฐานเนี่ย
ถูกวันที่หนึ่งแล้วพาเจ๊ออสไปไหนดีอ่ะ
ขอบ ขอบคุณมากที่ให้โชคลาภนะครับ
อันนี้ขนมเขาทำที่นี่
เราต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
โอเคไหมฮะรสชาติเขาบอกว่ามีคุณยายมีคุณยายทำอยู่ตรงนี้เลย
ไป
อ้าวเงินในบัญชีไม่พอ
อืม
แต่
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่อันนี้มันนิ่มอยู่นะเนี่ย
เอ่อต้องอีกบัญชี
มะพร้าวอ่ะ
อันนี้น่าจะได้
ตรงมะพร้าวมันนิ่ม
เออ
คุณหมอครับ นี่เราเราจากมวกเหล็ก นี่เรามาแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะ
อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับ
แต่คุณหมอก็ยังถือเก๊กฮวยอยู่
อืม อ่าเรา
เอามา
เราทานเก๊กฮวยให้เหมือนกับคุณตู่หน่อย
เรามารำลึกถึงคนที่ไม่ได้มากับเราเนาะ
อ่าลองนึก ครับผมเมื่อคืน
มันมัน
เออ
โชว์เบียร์ไต้หวันให้ดู
ใช่ <laughs> ใช่เรากินตามเขา
วันนี้เรากินน้ำเก๊กฮวยกัน
ต้อง
นี
ครับ
ถามว่าเก๊กฮวยมั่นบูดไหมคะ
<laughs>
อืม
อืมสุดยอด
บูดไม่บูด
สดชื่นครับ
แล้วเจอกันนะคุณตู่
ครับแล้วเจอกันครับ
เขารู้ ที่ร้านที่เป็น เอฟ ซี กันจะจะรู้ว่าต้องทำต้องทำเมนูนี้ก่อน
อยากเรียนแบบไหม อยากเรียนแบบไหม
โดโดก่อนเดี๋ยวดูสิ
ก็แบบ
อร่อยไหม
น่าอร่อยอ่ะ
เออน่าทาน
ชาติจริงๆเลยเริ่มอ่ะ
เดี๋ยวรอรอต้มยำไหม รอต้มยำ
ต้มยำ
อืม
มันไม่ตัด อ่า
ลองใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้พูดถึงอยู่
นี่แหละคือ
มาแล้วไฮไลท์ของเรา
ไฮไลท์ของเขาไม่ไม่เห็นไม่เห็นเผาโชว์
ปลาช่อน
เดี๋ยวนี้เผาข้างในใช่ไหม เผาแต่เช้าแล้วอ๋อ
เผาก็เผาก็เผาโอ้โหทำไมนะ
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ
ส่งไม่ให้ส่งไม่ให้มีสะเดาด้วยนะ
ครับครับ
มีสะเดาด้วยเจ๊อ๊อด
อ่ะ
แก้สะเดาแก้อะไรมั่ง
สะเดา
สะเดา แก้หิวอ่ะโอเคจบไหมคุณหมอ
สะเดาแก้หิว
จบไหมคุณหมอ
สรรพคุณดี
<laughs> อันนี้สรรพคุณสำคัญใช่ไหม
ถูกต้องนะคะ
งั้น
สรรพคุณ
งั้นอย่ากินปลานะกินแต่ใบสะเดานะ
ดี
อ่ะเขามีน้ำจิ้มมาเป็นแบบ ซีฟู้ดเนาะซีฟู้ดแบบ
เขาเผาไงเขาเผา
ซีฟู้ดแบบอยุธยานะเนี่ย
งูเลย
แล้วก็
อืมอันนี้ใช่ไหมซีฟู้ดแบบอยุธยาอ๋ออันนี้ครับ
อันอันนี้อันนี้ ผมว่ามันเหมือนกันแหละผมแกล้งพูดไปงั้นแหละ
อันนั้นอ่ะ อันนี้น้ำปลาหวานน่ะ
อันนี้น้ำปลาหวาน
มีสะเดา
อ๋อ
นี่แล้วปลาเขา
ไง
อ๋อมีอันนี้นี่นะอ่าอาจารย์
กินคู่กับนี่ไง
อ่าเขาเผา
ต้อยมาถูกที่เลย
อ่า
นี่เคย
เอาเลยครับ
อืมอาจารย์ต้อยชอบ
เจอเคยเจองูนะ
สะเดาน้ำปลาหวาน
งูเหลือมอ่ะ มันจะ
ว่า
มันจะกินในนั่นหัวเนี้ยโอ้ยตายตาย
จะได้เดาเก่งๆจะได้เดาเก่ง
เดาไม่ถูกเลย
สะเดาเนี่ย ของขมอ่ะเป็นของดีสำหรับผู้สูงอายุ
อ๋อ
สโนก็กิน
สโนก็กิน
ดิบสโนกินดิบๆเลยไม่ต้อง
คนไหนยอมรับมั่ง
เดี๋ยวที่บ้านมีจะเอามาเดี๋ยว
ๆเดี๋ยว
อ่าเจ๊อ๊อดมาแล้วอันนี้
ข้าวไหมคะ
อันนี้คือกุ้งอะไรนะ
กุ้งกุ้งทอดเกลือใช่ไหมครับ
อ่ากุ้งเกลือ
อืม
ว่าสะเดาอ่ะที่บ้านก็ไม่มีใครเหมือน
มากับน้ำจิ้มนะ โอเค
ไงอ่ะโอ้ยเดี๋ยวหก่อีกไม่
นี
เริ่มเลยค่ะ
ได้ไม่ได้
เดี๋ยวต้องทานเยอะๆนะครับ
อ่าโดนรออะไรรอ ต้มอะไร
ต้มย
ต้มยำมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ถ่ายปลาไปน่ากลัวถ่ายยัง
ครูตั๊ก
จานไม่ยังไม่เห็นถ่ายส่งมาเลยที่ถ่ายถ่ายส่งมายัง
อืม โอ
ใจเย็น้
อันนี้คือฉู่
ำนี่นะ
ฉี่
ๆอันนี้ปลาอะไรนะ เอาเป็นจานๆไปก็ได้เราไม่ทานข้าวเยอะไง
อ๋อ ครับ
ข้าว
เอา
ขอข้าวมาสักสามถ้วย
สามจานสามจานจ้ะ
สามจานครับ
อันนี้ปลา
อันนี้ปลา
สายยูเหรอที่เขาบอกใช่ไหมฮะชูชี
สามจานจะพอได้ไง signature
ปลาสาย
ไม่
หนึ่ง
อยู่
ผมผมไม่
จาน
ไม่ไม่ทานข้าวเยอะกัน
ทานฮะ อ่า
เพราะเราหนวดสุขภาพ
ใช่ ตอนนี้เราเรามีน้ำองุ่นอยู่ในกระในในท้องแล้ว
<laughs> วันนี้เรามา
เราไม่ทานข้าวเยอะ
วันนี้เรามาทานโอเมก้าสาม
โอเมก้าสามปลาแม่น้ำฮะเมนูปลาแม่น้ำอืม
อืม ครับโอเมก้าสามสูงไม่แพ้ ของพวกญี่ปุ่นเลยนะครับ อ๋อ
ปลาตัว ย่างตัวนี้มีตัว
ถ่ายก่อนกินนะ
ถ่ายไปให้เจ๊หน่อย
ยั่วยั่ว
เยอะ
อันนี้ว่าอะไรนะคะ
อ่า
ได้แล้วค่ะ เขาบอกเขาไม่กินหรอกปลาช่อน
อ่า
ไข่อะ
งั้นงั้นช่วยมองช่วยมองกล้องนี้หน่อยครับ ช่วยมองกล้องนี้หน่อยคร
มักล้องมองกล้อง
บ มองกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสาม เจ๊อ๊อด หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์
มาเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับเชิญเลยครับอาจารย์เชิญเลยครับคุณครูเชิญเลยครับ
อ่า
อาจารย์เชิญค่ะ
ขนมอร่อย
ฮะ
ประธานต้องเปิดงานนะคะ
แล้วมันมีน้ำมะพร้าวเค็มๆดีอ่ะ
อืม
เอามะพร้าวออกเหรอ มันนิ่ม
เอามา
ไขมันโอ้โหนิดเดียว
นิดเดียว
มันไม่งั้นมันไม่อร่อย
มันเล็กน้อยมัน มันเล็กน้อยค่ะ ไม่ significant
จริงๆเลย อร่อยอ่ะ
อืมกุ้ง
ขอจานเลยค่ะ
กินกับคุณตั๊กกินอย่างเดียวมันไม่อร่อย
สงสัยต้องสั่งกุ้งเพิ่มแล้วไหมเนี่ย
แล้วเรามีคุเรามีอีกเดี๋ยวรอให้ครบก่อนไหมฮะว่ามีอะไร
อืม ยังมีอ๋อครับ
เรามีอะไรอีก ข้างข้างล่างเขาจะมีอ๋อเป็นน้ำ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็พอดีแล้วไง
นะคะ
ก็พอดีคนแล้วไง
เดี๋ยวเขานับคน เขานับคน
จะนับจะจะนับขาดแล้วเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
ขออภัยนะคะ
อ่าข้าวมาแล้ว
ขอบคุณครับ อ่า
อันนี้ปลาฉู่ฉี่ใช้ปลาอะไรนะครับ
สายยูมั้ง อันอันจันเนี่ยคือปลาสายยูไหม
ไม่ได้หลายปลา
อันนี้คือชูใส่
อืม
แล้วสั่งสั่งอะไรไป
อันนี้ของโดโด้
ไม่ใช่ โดโด้ได้แล้ว
อ่ากุ้ง ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ครับเดี๋ยวก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาจะ
จะให้คุณตั๊กทำให้ไหม
ให้คุณตั๊กแกะให้
ก็ของครูตักก่อน
ได้แล้วค่ะได้เราให้น้อง
ครับ
เดี๋ยวให้คุณตั๊กแกะให้โดโด้
อ่า
อ่าอันนี้
นี่ต้องราดข้าวนะ
นี่ต้องให้คุณกินข้าว
อ้าวรอดจานไม่ได้ไม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่เอา
หนูหนูไม่ค่อยเชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเอา
หนูหนูเจ็บฟัน
มันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่าง
ไม่หนูเจ็บฟัน
หลายอย่าง เดี๋ยวถ้าไหวก็จะสั่งเพิ่ม
ใช่ เจ็บไม่ไม่ไม่เสียไม่ได้เลยได้
เชิญเชิญเลยครับ อ่า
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 โดทานได้เลย
เอาละเปิดเลยเปิด
อ่ะข้าวนะคะ
เอาข้าวมาให้เราด้วย
ผมได้ข้าวแล้วครับ
ให้ข้าวเราด้วย
ผมคนละครึ่งกับคุณตั๊ก
จะออยเอาเลย
ครับ ข้าวแน่นดี
แบ่งกัน
ไม่ต้องแบ่งมีอยู่
มีอยู่เดี๋ยวขอราดน้ำหน่อยขอราดน้ำ
คนเดียวนั่นแหละ
ใช่
ขอ ราดน้ำ
คุณหมอผมขอช้อนหนึ่ง
ครับ
ราดลงข้าวนะ อือหือน่ากินมาก
อีกหน่อย
อีกนิดนึงครับ
นิดนึง
ต้องอร่อย
นี
รู้สึก
่
รู้สึกจะคอเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่
อ่า เอาน้ำจิ้มเลย
เนอะนี่เห็นอย่างนี้แล้วมันแบบ
นั่นเลยครับเป็นข้อยกเว้นไปสักหน่อยแล้วกัน
อือหือ ใช่ครับ
อันนี้อ่ะ ร้อนเอาเลยป่ะ ราดตรงไหน เอาตรงไหนข้าวอยู่ไหน
ลองชิมเปล่าๆเลยเนาะ
เล็กละ
รสชาติครับ
เลิศเลิศ
กลัวไม่เผ็ดนะ
นั่นนะของโต๊ะเรามาอีกแล้วนั่นนะจะไม่มีที่วาง
นี่น้ำจิ้ม
โอ้ขอบคุณมากครับ
เจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อดระวังหลังจ้ะ
ก็จะเอานิดเดียวกลัวเผ็ด
เนี่ยขึ้นขึ้นหน้าปกผมตอนคลิปก่อนคราวที่แล้วตอนนี้ขึ้นหน้าปก
เอาน้ำจิ้มหน่อยไหม
เขาเขาถือเขาถือจานเปลเนี้ยแล้วขึ้นหน้าปกไว้ ทอดมันปลาอะไรปลาปลากาย ถ้า เอฟ ซี จำได้นะขึ้นหน้าปกไปแล้วนะสวยสวยสุด
อา ครับ
สวยสุดในร้าน
เลือกด้วยนะ
<laughs>
นี่เจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อดจะสั่งอะไรอีกเนี่ยไม่มีที่จะวางแล้วนะ <laughs> อันนั้นคืออะไรคะ ตะเพียนไร้ก้างขอบคุณครับ ตะเพียนไร้ก้าง เจ๊อ๊อด อ๋ออันนี้ต้มยำ
ต้มยำ
ครูตั๊กถ่ายปลาตะเพียนไร้ก้างให้หน่อย อืม นี่คือทุกคนรับผิดชอบกินให้หมดนะครับ
ใช่
ครับ
ให้ทิ้งขยะ คุณน่ะ
อ่า
ปลาเอาไว้ทิ้งขยะนะคะ
อันนี้คือต้มยำต้มยำน้ำใสนะ ยำน้ำใส เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทานข้าวด้วยกัน
เอาของหมอมา
คุณหมอคุณหมออย่าอย่าศอกมา
ครับ
สูงนะเดี๋ยวร่วง
เอาตรงนี้ดีกว่า
<laughs> ใช่ใช่
เอาตรงนี้ดีกว่า
จะเลื่อนให้เขานะ เดี๋ยวตักเลย
ไม่ต้อง ไปใครก็ตักไปสิ
โอ้ตรงนี้แหละ
อืม เห็นไหมนั่นก็กุ้งเจ๊อ๊อดบอกจะสั่งกุ้งอะไรอีกในในหม้อนั้นก็กุ้ง
ไม่ใช่มันคนละแบบ
อุ้ย เสียงฟ้านะเนี่ย
น้องโดโด้รออยู่
เสียงฟ้านะเนี่ยผมนึกว่าสิบล้อวิ่ง
โน่นให้ให้หมอหมอได้แล้วเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากลับเราก็ไปข้ามสะพานนู้นนะฮะ
เอาก็อาจารย์ พ่อโดโด้
แล้วมันก็จะไปออกแยกแยกวรเชษฐ์ แล้วเสร็จแล้วเราก็ อ่าเราก็เลี้ยวซ้ายมันก็จะไปสามสี่ห้าสามสี่หก
อ๋อไปทางสามสี่ห้า
กลับย่านของ ฮะ
ครับ
แล้วกลับถ้าถ้าจะกลับทางเนี้ยไม่ไม่ต้องย้อนออกไปพหลโยธิน
สาม
ครับผม
นั่นแล้ว
สี่ห้าก็ง่ายนะ
เนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ ตรงขึ้นไปแล้วไปข้ามสะพานนี้แหละ
ข้าวอีก
ฮะ
ครับ เข้าทางสามสี่ห้า
ฮะ
อ้าว ได้เลย
ฮะ สบายสบาย
ข้าวนะ
ขอบคุณครับ
ต้องข้าวนะ
อืม เนี่ยเพื่อนๆเราต้องอย่างนี้ก่อนเลย เพราะว่า อะไรมันกุ้งอะไรมันน่าจะผสมลงไปอยู่ในนี้เนาะอืม
มันกุ้งกับกระเทียมพริกไทย
อืม
เข้ากันมากเลยครับ
อร่อยหอมมากครับ
น้ำทอดมันแม่ก็รัก
ไม่ต้องน้ำจุ่มน้ำจิ้มอะไรทั้งสิ้น กินเนื้อกุ้ง
ปลากดปลาขาวปลาคังปลากระพง
อืมเนื้อกุ้งแบบแน่นๆมากเลย นี่ต้องอย่างนี้ แล้วผมก็จะไม่ใส่น้ำจิ้มใดๆทั้งสิ้น เพื่อนๆเนื้อกุ้งเด้งๆเลย
โอ้ยคือโอ้ยคือ
เจ๊อ๊อดวัน วันจันทร์วันอังคารนี้นะ กุ้งกุ้งกระเทียม ขาย เอฟ ซี
No
นู่นมาอีกอย่างแล้ว ปรากฏว่าไงเจ๊อ๊อด
เป็นปลา
เป็นปลา ปรากฏว่า
ปรากฏว่ามัน
จะกินไม่หมดสงสัยจะต้องใส่ห่อ
ปรากฏว่าลองดูเขานะ
ลองซิลองซิ
เบอร์
ถ้าเจ๊อ๊อดทำของเจ๊ที่เราขายก็ปลาดุกนะเทียบเคียงกับเมนูเนี้ย
ใกล้เคียง
ใช่ปลาดุกกรอบ
ไม่เผ็ด
เจ๊อ๊อดขอดูหน่อย
โอ้นะคะ
โอ้ขอดูหน่อยเสียงฟ้าร้องโอ้ยมาร้อนๆอ่ะ ชาชา
อืม
หอมหอมหอมพริกคล้ายๆเหมือนพริกพริกเผาเลย คุณหมออันนี้ก็ราดข้าวอีกก็น่าจะดีเนาะแต่เราต้องทำใจหน่อยนะ
เราต้องทำใจ
ทำใจหน่อยกับ
เราจะเป็นข้อยกเว้นหรือเปล่า
<laughs> คุณหมอเชิญเลยครับระวังร้อนระวังร้อนนะ
ขอบคุณครับ
อืม ชอบถ่ายคุณหมอเพราะว่าข้างหลังคุณหมอวิวดี
อ้าวขอบคุณครับ
เนี่ย หมอกับอาจารย์
แม่น้ำ
อ๋อ
ปิยะ
พึ่งวิวณอยุธยา
หน้าตัวหน้าลุยกันสองคนนะ
เป็นยังไงมั่ง
น่าเกลียดอ่ะหัวกันอ่ะ
ตัวน่าเกลียดละ ชอบปลาดุกไม่ชอบปลาช่อนเหรอ
ไม่ชอบเลย
มันเหมือนงูใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่น่ามีหัวมา
โอเค มามาทานกันตั้งกล้องทานแล้วครับ ขนาดเรือสามลำยังเอาไม่อยู่อะ
น้ำมันกินน้ำมันน่าดู
ใส่โซดา โซดาสอง สองแก้วฮะสองแก้วให้ให้โดโด้
แล้วเขาบรรทุกอะไรวะหมอ ไม่ถ่าย
แต่นี้เขาเรือเปล่าแล้ว
มันจะเป็นไอ้นี่มากกว่า หัวที่ไปทำน้ำมันอ่ะ เหลืองอ่ะ มาทั้งลูกเนี่ย
ดูเราเห็นความพยายามมากเลยนะครับกว่าจะเป็นที่เนี่ย คุณพ่อของหนุ่มน้อยเรา
เออ ครัวเด่น ครัวเด่นก็คือชื่อคุณพ่อตรงนี้เปิดมานานแล้วใช่ไหม
เปิดมาจะสี่สิบปีแล้วครับ
โอ้
ก็คุณพ่อเขาสอนวิชามาก็หากินกันไป
ตอนนี้เป็นรุ่นที่สองแล้ว
ใช่
ใช่ครับใช่
แต่รู้สึกว่าร้านเนี้ยเพิ่งเพิ่งปรับใช่ไหมเพิ่งปรับให้มันรีโนเวท
ปรับปรุงใหม่เมื่อก่อนเราเป็นเพิงบ้านธรรมดาเป็นบ้านไม้แล้วก็มีเป็นโต๊ะหินโต๊ะไม้หินนั่งปกติ
อ๋อ
นั่งชมวิวกันไปอะไรไป
ถ้าเมื่อก่อนหน้าน้ำนี่ไม่เหลือแล้วครับจะท่วมท่วมหมด
นี่นี่ถือว่าสูงหรือยังครับน้ำ
เพราะทำเขื่อน
ยังครับยัง้
โอ ยังเนาะ
อ๋อยังมาอีก
ถ้าเป็นร้านเดิมก็ตรงนี้จะท่วมหมดแล้ว
อาจารย์ต้อย
อ่าต้องลุยต้องลุย
บอกเจ๊ออสขึ้น ขึ้นเรือได้เรือมารับ
เรือมารับเจ๊ออสแล้ว
รบรบกวนเคลียร์ให้หน่อยนะ
แล้วเมนเมนูที่น้องทำเองเนี่ยมีไหมคะ
ถ้าพ่อ
เป็นผู้บริหาร
ดีมากครับแต่ผมว่า งานส่วนตัวครับ
คือพ่อเด่นเป็นคนคิดเมนู
ก็จะเป็นผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ
อ๋อพี่น้องที่เป็นผู้หญิงเขาก็จะดูแลตรงนี้
เป็นทำงาน ทำงาน ราชเยอะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ช่วงนี้น้ำมันท่วม
นี่ตามตามรายการโดโดมาไม่ผิดหวัง
ดูดูแลลูกน้องสาวๆคนนี้
เอ่อเป็นผู้บริหาร
กำนันยังไง กำนันแล้วนะ
ใช่
เรือมารับเจ๊ออ
อะไร
โอ้
อืม
จริงเหรอเนี่ย
อาจารย์คะเรือมารับเจ๊ออแล้ว
เริ่มรับเจ๊ออสเจ๊ออสใส่
ขึ้นไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปรับที่วัดวัดวัดอรุณ
จริง
ใส่ชูชีพแล้ว
นี่เมื่อไหร่จะถึงอะ
ๆเนี่ยจริง
ถ้าไปวัดอรุณเมื่อไหร่จะถึง
นั่นน่ะห่วงยางกันว่า
ใช่ นี่หลายชั่วโมง
เรือมาจริงๆก็อิ่ม
อิ่มอร่อย
อิ่มอร่อยครับอิ่มอร่อย
อร่อย ขนม
ไม่ผิดหวังใช่ไหมครับผมพามา
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังครับ
คือถ้าพาแขกพา เอฟ ซี มาเนี่ยผมต้องเป็นร้านที่เคยทานมาก่อน
อ่า
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวไม่ประทับใจ
แขกบ้านแขกเมือง
ใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นเชื่อถือ
นี่ฮะ
แต่หนูไม่ได้เป็นแขกนะ
ได้ครับโดโด้พาเที่ยว
ใช่
ใช่
หนูเป็นอาหมวย
มา
เที่ยวสนุกกินอร่อย
เป็นอาซ้อยหมวย
ใช่ครับ
มาเป็นอาซวยหมวยไม่ใช่
งั้นคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา กลัวว่าจะเจอฝนฟ้าคะนองเนาะ
ครับ
ต้องไปรับ
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันได้
ทยอยกลับ
โดยกลับไปเรื่อย
ขับไปเรื่อยๆไม่กลับบ้าน
ๆส่วนเที่ยวไปไม่กลับบ้าน
ให้ให้อาจารย์อย่าไปเถอะเราไปกัน
เที่ยวไปไม่กลับ เราเที่ยวไป
แต่ว่า
บ้านเรา
สรุปว่าเจ๊เจ๊ออสจะนั่งเรือไป
ไม่กลับบ้าน
ขึ้นวัดอรุณ
นั่นไงเรือเรือมาจอดแล้ว
เนื้อมารับแล้ว
เรือมาแล้ว
เรือมารับแล้ว
เอามาจอดเลยใช่ไหม
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูดีนะ
แล้วนะคะ
ครึ่งชั่วโมงมาลำหนึ่งนะ
โอ้ นี่มาจอดลำแล้ว
เนี่ยมารอรับ
เมื่อกี้พูดอยู่แวบๆเนี่ยเขามาจอดเลย
อ่า
รอเจ๊ออ
เอาแต่แต่แต่เขาไปนะเพราะว่าเขาออกทะเลนะ ที่เห็นลากๆเนี่ยบางทีเขาลากออกทะเลลากไปเกาะไปอะไรเงี้ย
อ๋อเขาไปส่งที่ไหนก็ได้เลย
เขาออกทะเลใช่ครับ
แล้วมันนานแล้วกว่าจะถึงอะเนอะ
ใช่ทรมานจริงนะนั่ง
แล้วแล้วของพวกนี้บางทีเขารับจากเรือเดินทะเลแล้วก็เอามาส่งข้างใน
อื
อืมใช่
ม
ใช่
งั้นก็คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับพี่โดครับฝากอะไร
ฝากกดติดตาม
กดอะไร
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
เจอกัน
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บายบา
ขอบขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณ
ย
อาจารย์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ต้อยด้วย
สวัสดีครับ
เจออส
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ
ครับนี่วันนี้ใส่เสื้อเห็นไหมเนี่ย
ไปเชิญ
ใช่
เนี่ยเสื้อ
โดโด้พาเที่ยว
โดโด้พาเที่ยวสามแสนห้า
ป้าก็มีตัว
เดินทางปลอดภัย
หมื่นสับ
ท้องดูดิท้องแค่ท้อง
ใช่ตอนนี้ทำสามแสนห้าตอนนี้สามเจ็ดแล้ว
สามเจ็ดสามแสนเจ็ดหมื่นสับ
เดี๋ยว เจออสเดี๋ยวถึงสี่สี่แสนเมื่อไหร่เราจะฉลองใหญ่นะ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สี่แสนเมื่อไหร่นะ
ได้เท่าไหร่ละ
สาม
สามแสน
สาม
เจ็ดไง
เจ็ดละเจ็ดใกล้แล้วโอ้เดี๋ยวทำ
เจ็ดแล้วครับ
ก็ก็วันนั้นเอาเอาเสื้อให้นี่คือสามห้านี่สามเจ็ดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำวันไหนถ้า พร้อมทำข้าวคลุกกะปิก็ได้สี่แสนละ
อืม สี่แสนปุ๊บเราประกาศเจออสปิดร้านแจกฟรี
แจกฟรี
แจกฟรีใครมาแจกฟรีเลยปิดร้านแจกฟรีใครมาแจกฟรีแจกเสื้อสี่แสนด้วย
ไปยืนตักช่วย
แจกใช่
ใช่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยสวยมากค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
นะ อ่าสวยอ่าสวย
หมายหมายถึงว่าเขาบอกให้เขาไปส่งวัดอรุณเขาไม่ให้ขึ้น ไม่ไป
กลัวเรือล่มกลัว
เขากลัวเรือล่ม